สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ พรดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานให้กับคุณคือเรื่องอะไรนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้แล้วก็เป็นพลังงานดีๆที่ หลายๆท่านแหละที่กำลังจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะได้รับพรจากเบื้องบนจากเทวดาประจำตัวหรือจากพลังงานดีๆที่เขาจะประทานให้กับคุณนะคะ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกก่อนอื่นแม่หมอขอเคลียร์พลังงานในวันนี้นะคะขอเคลียร์พลังงานให้กับพวกคุณก่อน โอเคเรามาดูกันนะคะว่า พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมจะประทานให้กับคุณคือเรื่องอะไรก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณผ่านสัญลักษณ์ก่อน ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พลังงาน พลังงานของคุณ ในตอนนี้ มีหลากหลายแต่ แต่ที่เด่นชัดเลยก็คือว่าอย่างน้อยอ่ะอย่างมากเลยละกันไม่ใช่อย่างน้อย ต้องมีคนที่ตื่นรู้แล้วต้องมีคนที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วมีดวงตาเห็นธรรมก็คือมีดวงตาเห็นสัจธรรมความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงเห็นกฎธรรมชาติเห็นกฎของโลกใบนี้เห็นทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้แจ้งเห็นจริงในสเต็ปที่ทำให้คุณมีความเบิกบานใจไม่ต้องไปวัดค่าอะไรกับใครว่าตัวเองจะอยู่ในระดับไหนหรืออะไรแต่คุณรู้ด้วยตัวเองว่าเออคุณกำกำลังมีความสุขในเรื่องไหนคุณกำลังสบายใจในเรื่องไหนแล้วคุณมีความรู้ในเรื่องไหนกำลังศึกษาหาความรู้ในเรื่องอะไรและทำให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งเบาสบายมากยิ่งขึ้นคุณมีกุญแจสำคัญ ในการไข เอ่อปัญหา เรียกได้ว่าถ้ามันแน่นเกินไปคุณก็คลายออกได้ถ้ามันหลวมเกินไปคุณก็สามารถที่จะแบบเออทำให้มันแน่นได้คุณมีสันติภาพไม่อยากทะเลาะกับใคร ไม่อยากทะเลาะกับใครไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งๆที่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่เออเนี่ยนะ เจอคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ แม่หมอจะพูดยังไงดีอะ เออ ไม่ค่อยที่จะลงกับคุณเท่าไหร่ แต่คุณก็ใช้สันติภาพใช้ สมดุล ใช้ความสมดุลในการที่จะปรับให้ตัวเองอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเพราะเพราะว่าไม่อยากบีบให้ตัวเองแน่นเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้ทำให้ตัวเองหละหลวมเกินไปอ่ะคุณรู้สึก ไม่บอกว่าคุณฉลาดในการใช้ชีวิตแล้วกันแล้วก็คุณมั่นคงเพราะว่าเนี่ยสีทองทั้งสองอันเลยช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงเป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อ เรื่องที่ ดีๆอ่ะ อุดมสมบูรณ์ มีจิตใจที่ แน่วแน่แล้วก็ ที่แม่หมอเงียบที่แม่หมอช้าเนี่ยเพราะว่าแม่หมออยากที่จะกลั่นกรองพลังงานของของคุณ ที่เป็นสัญลักษณ์ของช้าง คือมั่นคงแล้วก็ที่เด่นชัดที่เข้ามาเลยก็คือว่า คุณไม่ค่อยที่จะ มีสังคมเท่าไหร่ ในในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ได้ว่า คุณไม่ไม่คบใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่คุณจะไม่พาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ หรือสังคมที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณน่ะคุณจะเป็นคนเซฟตัวเองและคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณคุณมีองค์ความรู้คุณมีความรู้ คุณมีทักษะเฉพาะตัว คือความหมายของช้างเนี่ยมัน ตีได้หลายอย่าง ตีได้หลายรูปแบบแต่เท่าที่แม่หมอสัมผัสพลังงานของคุณได้มีในลักษณะนั้น คุณจะอยู่กับสังคมของคุณคุณจะอยู่กับครอบครัวของคุณคุณจะอยู่กับกัลยาณมิตรของคุณที่คุณสบายใจเท่านั้น คุณไม่ต้องการที่จะ เปลืองตัวอืมประมาณนี้เลย แต่เอาตัวรอดนะแล้วก็อยู่ได้ไม่เป็นไรเอ่อถ้ามีสังคมถ้าอยู่กับคนในรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วถ้าเจอถ้าเกิดว่าเจอคนที่อะไรประมาณนี้นะคุณก็คุมได้คุณก็อยู่ในจุดที่ที่สบายใจได้และบางคนบางท่านกำลังต้องการเติบโตกำลังเดินทาง กำลังเดินทางเข้าไปสู่จุดที่ดีที่สุดในชีวิตสู่จุดที่มั่นคงที่สุดในชีวิตเป็นแบบฉบับของตัวคุณคุณรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองในช่วงนี้รู้สึกดีแหละแม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกแบบ อืมมันมันมีความเสถียรน่ะมันมีความเสถียรมากขึ้น ในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่ ออราเคิลทีหลังนะคะมาดูไพ่สำรับนี้ พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมจะประทานให้กับคุณ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครพลังงานไหนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณจะได้เติบโตจากความรู้ความสามารถของคุณที่เด่นชัดมากๆอ่ะ คุณจะได้มีการสื่อสารทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายจากองค์ความรู้ จากสิ่งที่คุณเล่าเรียนมาจากสิ่งที่คุณพยายามเรียนรู้ไม่ใช่แค่ตำรับตำราอย่างเดียวแต่มันคือการเรียนรู้ชีวิตของตัวเองด้วยในตอนนี้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ของตัวเองสู่ผู้คนนะถ้าไม่ใช่เป็นผู้คนที่เยอะอะไรมากมายก็คนข้างตัวคนรอบตัวคนที่อยู่สังคมใกล้ๆกันกับคุณ หรือบางคนก็เรียกได้ว่าเป็นการกระจายองค์ความรู้ สู่สังคมเลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ เป็นเรื่องที่ดีด้วยที่คุณได้รับการยอมรับ แล้วขอดู สถานการณ์ปัจจุบันของคุณสิ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แปดเหรียญ แล้วก็สิบไม้เท้า ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่ากัดฟัน เอ่อ อยู่ในช่วงของการ เอ่อ ฮึดสู้ ฮึดสู้ในที่ไม่ได้สู้กับใครอะ แต่สู้กับ ความฝันของตัวเอง จินตนาการแรงบันดาลใจ passion ต่อสู้กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องการที่จะเป็นตัวของคุณอะ เออ คุณต้องการขอบเขตของตัวเอง คุณต้องการอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แม่หมอเห็นถึงความพยายามที่จะปกป้องตัวเอง พยายามที่จะดูแลพื้นที่ ดูแลองค์กร ดูแลครอบครัว ของคุณให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด เรียกได้ว่า พยายามที่จะปกป้อง คุณพยายามที่จะปกป้องอาณาเขต อาณาจักรของคุณ หรือความเป็นตัวตนของคุณ หรือครอบครัวของคุณ พยายามมากๆ เนี่ย มีความพยายามมากๆ แล้วก็ ให้เหนื่อยขนาดไหนก็ไม่บ่นน่ะ จริงๆ คุณเป็นคนอย่างนั้นน่ะ ให้เหนื่อยขนาดไหนก็ไม่บ่น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณสนุกกับการใช้ชีวิต คุณสนุกกับความเป็นตัวตนของคุณ เจ็ดถ้วย บอกได้เลยว่าคุณยังมี สิ่งต่างๆอ่ะ อยู่ในหัวอีกเยอะเลย อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น อยู่ตลอดเวลา มีหลายๆเรื่องที่คุณอยากที่จะ เอ่อ มี action กับมัน อยากจะทำเรื่องนั้นน่ะ แต่ก็ก็ต้องค่อยๆ อืม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทำทุกวันให้ดีที่สุด แล้วก็ค่อยๆขยับขยายในลักษณะนี้นะคะ จริงๆพลังงานของคุณเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะอยากให้พรกับคุณแหละ เพราะดูแล้วคุณ คุณใส่ใจ คุณตั้งใจ ทำทุกวันให้มีค่าที่สุด ทำทุกวันให้มันดีที่สุด แล้วก็มีความเพียร มีความพยายาม มีความอดทน อดทนมากๆ เรียกว่าวิริยะอุตสาหะมากๆ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรนะ ไม่ว่าจะทำงานอะไร คนที่ขยันอดทน วิริยะอุตสาหะมากๆเนี่ย คุณจะไม่ค่อยท้อกับชีวิตอะ เพราะคุณสนุก คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่คุณจะสนุกกับการใช้ชีวิต คุณจะสนุกกับการเป็นตัวของคุณอะ คุณจะสนุกกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะให้พร เตรียมพร อะไรไว้ให้กับคุณ คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ สามเหรียญออกมาตอกย้ำว่าการพัฒนาการเติบโต ถ้าเป็นการเงินก็ดีขึ้น ดีขึ้น พัฒนาขึ้น ได้รับการยอมรับ การเงินหลั่งไหลเข้ามา เอ่อ เป็นที่นิยม เป็นที่ เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง มีชื่อเสียงในสังคมของคุณ ในองค์กรของคุณ ในงานของคุณเติบโตมากขึ้น ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น นะคะ เจ็ดดาบ หกดาบ แล้วก็ The Chariot สิ่งที่ท่านจะประทานให้กับคุณนะ เดี๋ยวแม่หมอขอขยายเจ็ดดาบ เจ็ดดาบเป็นหนึ่งดาบ สิบถ้วย สองดาบ แล้วก็ Judgment อืม คุณยังรู้สึกในใจของคุณนะ ในตอนนี้ ในใจของคุณ ในความคิดของคุณเลยเนี่ย บางครั้งคุณไม่ได้บอกอะไรกับใครหรอก คนในครอบครัวก็ไม่รู้หรอกความรู้สึกของคุณน่ะ คุณไม่บอกอะ ถึงแม้บอกไปเขาก็ไม่เข้าใจอะ เออ ประมาณเนี้ย ถึงแม้บอกไปเขาก็จะไม่เข้าใจ แม่หมอเห็นถึงความพยายามที่จะพาคนในครอบครัวหรือองค์กรของคุณให้มีความสุขอะ คือความรู้สึกของคุณเป็นแบบนั้น คุณ ถึงคุณจะไม่ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเบื้องบนใดๆนะ แต่คุณก็มีจิตใจที่ไปในทิศทางที่อยากจะเติบโต เหมือนคุณมี vibration แล้วกัน เหมือนคุณมีความมุ่งมั่น ที่จะให้ชีวิตดีขึ้น พัฒนาขึ้น เติบโตขึ้น คุณอยาก คุณอยากที่จะ เรียกได้ว่า เปลี่ยนแปลง ชีวิตเปลี่ยนแปลง สด อยากสดใส อยากลืมตาอ้าปาก อยากดีกว่านี้ มันมีความต้องการที่อยู่ในใจของคุณที่มันชัดเจนของคุณเอง แต่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับคนอื่นเท่าที่ควร เพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงอะ แต่ไม่ค่อยชอบพูดอะ ปฏิบัติเลย เอาเลย ทำเลย ทำให้เขารู้ ทำให้เขาเห็น แต่ไม่พูด ไม่บอกว่าเดี๋ยวฉันสัญญานะ ผมสัญญานะ ว่าจะทำนั่นทำนี่ แต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวคุณ และเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากที่จะทำ สิ่งที่คุณแอบคิดอยู่ในใจ สิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ในใจอ่ะ คุณจะได้รับ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่ท่านจะให้อะ ถ้าหลายๆท่านหลายๆคนอยากที่จะเก็ต อยากที่จะมีจิตที่สว่าง อยากที่จะมีความเบิกบาน อยากที่จะมีความสุขมากขึ้น อยากที่จะตื่นรู้มากขึ้น คุณจะได้ตื่นรู้มากขึ้น ในองค์ความรู้ของคุณที่สะสมมา และถ้าบางคนอยากที่จะให้มีความเจริญทั้ง เอ่อ ทางโลกแล้วก็ทางภายในจิตใจอ่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ คุณจะได้เติบโตแน่นอน บอกได้เลยเติบโตแล้วไปต่อได้ สมที่คุณแอบคิดแอบฝันแอบจินตนาการ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวนะรู้ไหม คุณพยายามทำเพื่อคนในครอบครัวคนในองค์กรหรือคนรักของคุณ เพราะคุณอยากให้เขามีความสุข และถ้าเขามีความสุขคุณก็มีความสุข มันเป็นอะไรที่เป็นเหมือน เอ่อ สิ่งที่มันสอดคล้องกัน ถ้าเขามีความสุขคุณก็มีความสุข ถ้าเขามีความสบายใจ คุณก็มีความสบายใจ นั่นคือการ เขาเรียกว่าอยากให้ทุกอย่างมันลงตัว จริงๆพวกเราทุกๆคนเป็นแบบนั้นแหละ แต่บางครั้งเราก็แก้ปัญหาไม่ถูก บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง คนในครอบครัวก็หรือคนในองค์กรก็รู้สึกไม่ค่อยให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย บางคนนะ แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากสภาวะข้างในของคุณ เพราะคุณน่ะแคร์ความรู้สึกคนอื่น เพราะทีนี้ว่าคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างคนรักของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย เขามีปฏิกิริยาที่ทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะ คุณจึงรู้สึกว่า อืม ทั้งๆที่คุณสบายใจนะ ทั้งๆที่ข้างในของคุณมันก็โอเคนะ มันเริ่มดี มันเติบโต มันอะไรเงี้ย แต่คนรอบข้างรอบตัวของคุณเขายังไม่ได้โตตามคุณไปอ่ะ คุณก็รู้สึกกังวล คุณก็รู้สึกเป็นห่วง คุณก็รู้สึกว่า เออ ต้องการให้จิตในใจลึกๆก็ต้องการให้เขาไปด้วยกันน่ะ ต้องเขาต้องการให้เขารู้ในแบบที่คุณรู้ ต้องการให้เขาเข้าใจในแบบที่คุณเข้าใจ เพราะไพ่หก เจ็ดดาบ แล้วก็หกดาบอะ จริงๆอะ คุณอยากจะให้เขาเติบโตไปพร้อมกับคุณ และคุณจะได้สิ่งนั้นจริงๆ เขาจะเข้าใจ เขาจะไปกับคุณ เขาจะไปกับคุณ เขาจะเข้าใจคุณมากขึ้น และเขาจะซึมซับเอาความรู้ หรือความรู้สึกที่ดีของคุณน่ะ เข้าไป เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทำให้เขาว่าเปลี่ยนแปลง จนทำให้เขาว่าคล้อยตามแล้วพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าไปด้วยกันลงเรือลำเดียวกัน เติบโตไปด้วยกัน พัฒนาไปด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่คุณขอไว้หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการให้มันเป็นหรือเปล่า คุณจะได้รับสิ่งนั้น นั่นคือพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับเตรียมไว้ให้กับคุณแล้ว เพราะคุณมีความพร้อมที่จะได้รับสิ่งนี้ และถ้าบางคนต้องการเรื่องเงินก็คือคุณไปต่อได้อะคุณพัฒนาคุณคุณมีความโฟลในการที่ เอ่อเขาเรียกว่าฐานะทางด้านการเงิน หรือการเงินที่มันหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นจากอะไรรู้ไหมจากความสามารถของคุณ จากการเจรจาจากการโชว์ความสามารถจากการโชว์ผลงาน การได้แสดงศักยภาพของคุณออกไป แล้วการเงินมันก็จะเข้ามาในรูปรูปแบบของผลตอบแทน ที่ท่านจะให้ตอบแทนกลับมา ถึงคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำออกไปเนี่ย คุณมีคุณไม่ได้มุ่งเน้นที่การเงินหรอก คุณไม่ได้ปรารถนาเรื่องนี้หรอก จริงๆแล้วอะถึงคุณไม่ปรารถนาก็จะเข้ามา บางคนอาจจะเงินเข้ามาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นซะอย่างนั้นจริงๆ มีเงินเข้ามาไม่ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ก็ชอบทำบุญชอบแบบซื้อนู่นซื้อนี่ให้คนนู้นคนนี้ ชอบทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเอออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันพอจะแบบว่าเออได้ระบายการเงินออกไปได้คือคุณมีความสุขมากกว่า คุณมีความสุขและมีความสบายใจตรงนั้น น่ายินดี น่ายินดี พลังงานที่เป็นคนใจดีเบาสบาย นะ เบาสบายแต่ก็แอบเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว ไม่อยากบอกให้ใครเขารู้ว่าเราทุกข์เราเครียดเรามีความกังวลอะไรยังไงก็รู้สึกจะเก็บไว้คนเดียวตลอดเวลา แต่การเก็บไว้คนเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นความเครียดตลอดนะ ไม่ใช่คุณก็หาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอแหละ แต่และที่สำคัญนะคุณก็อยากหาทางออกให้คนอื่นด้วยเนี่ยแหละ คือประเด็นสำคัญที่เป็นงานหนักงานใหญ่ของคุณเลย ราชาถือดาบ The Devil The Empress แล้วก็สี่ถ้วย เบื้องบนก็อยากจะบอกอีกนะว่า คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ก้าวไม้เท้าแม่หมอจะบอกเสมอว่าเนี่ยเห็นไหมไม้เท้าที่มันปักอยู่ข้างหลังอะเยอะแยะไปหมดเลย คุณผ่านอะไรมาเยอะ แล้วคุณทำมันได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณทำมันได้สำเร็จ และในครั้งนี้คุณก็จะผ่านไปได้ด้วย จะผ่านไปเป็นขั้นเป็นตอนไปทีละสเต็ปของคุณนั่นแหละ เหนื่อยบ้างอะไรบ้าง แต่คุณไม่เคยท้อกับชีวิต เพราะคนเก่งอ่ะ คนขยันนะไม่จะไม่ท้ออ่ะ จะรู้สึกว่าถ้าหยุดหรืออยู่กับที่อ่ะ คุณจะท้อมากกว่า เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะให้คุณ เอ่อ ตัด ตัดกิเลสให้ได้อ่ะ ตัดอะไรที่มัน มันเป็นที่พันธนาการที่มันเป็นเหมือนห่วงโซ่ มันเป็นเหมือนโซ่ตรวน เออ ต้องบอกโซ่ตรวนนะกัน มันเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ ที่คอยดึงรั้งคุณไว้อะ อารมณ์ความรู้สึก เรื่องอะไร มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่รุนแรงร้ายแรงอะไร แต่มันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้ เอ่อ คนรอบข้างคนรอบตัวของคุณน่ะ ในจิตในใจของคุณอยากจะให้เขาไปด้วย ไม่อยากจะให้เขา เอ่อ ไปผิดทาง อยากจะให้เขาเจริญรอยตามคุณมา ถ้าเกิดคุณมีองค์ความรู้ มีสติปัญญาเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงแล้ว คุณก็อยากจะให้เขาเข้าใจไปด้วย และทีนี้พอคุณต้องการที่จะให้เขาเข้าใจไปด้วย ก็มันด้วยความหวังดีนั่นแหละ อยากจะให้เขาเข้าใจกับคุณไปด้วยเนี่ย บังเอิญว่าเขายังไม่เข้าใจ มันจะทำให้คุณทุกข์ได้ และมันจะเป็น เอ่อ บ่วงที่ ที่ทำให้คุณติด แล้วก็อยู่กับ อยู่กับที่นานไปหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณกำลังจะโฟไปแบบเนี้ย แต่พอไปเจอสถานการณ์ที่แม่หมอบอกว่า เออ อยากจะพาพวกเขาไปด้วย อยากจะให้เขารู้นะว่า เออ ตรงนี้ทุกข์มันเกิดจากตรงนี้นะ ความเศร้ามันเกิดจากตรงนี้นะ เราจะหลุดพ้นได้ยังไง เราจะสบายใจได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการอ่ะ เหมือนคุณก็จะต้องหยุด เหมือน เหมือนตัวเองหยุดต้องรอเขา หรือเป็นการที่หยุดโดยที่ไม่รู้ตัว มัวไปกังวล มัวไปติดกับเดวิล ก็คือความกังวล ความห่วงความห่วง ความทุกข์ อืม มันเป็นบ่วงแล้วกันนะ เป็นบ่วงที่คล้องทำให้คุณอึดอัดแล้วกัน อะไรประมาณเนี้ย ก็ให้ชัดเจนกับเรื่องนั้นแล้วกัน เด็ดขาด บางครั้งเราพาใครไปไม่ได้หรอก แล้วบางครั้งเราพยายามที่จะดึงรั้งเขามา แต่เขาก็ดึงกลับ อย่างเงี้ย คุณไม่สามารถที่จะดึงรั้งใครได้เลย นึกถึงช้างเมื่อกี้ ถ้าถ้าเกิดคนรอบข้างหรือคนรักของคุณที่คุณอยากที่จะพาเขาไปด้วยเขาเป็นดั่งช้างอะแล้วคุณมีเชือกเส้นหนึ่งอะแล้วด้วยกำลังของคุณคุณก็ไม่สามารถที่จะพาเขาไปได้ ดังนั้นต้องให้เวลา ให้เวลาใส่พลังงานที่ดีใส่ความรู้สึกดีๆ ดี เอ็ม พี เอส ดี เอ็ม พี เอส ต้องขึ้นเพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่เป็นคนที่ห่วงใยเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่มีบารมีในตัวเองบารมีก็คือ เอ่อ ความเมตตานั่นแหละ ความเมตตาที่สั่งสะสมมา สะสมมาในจิตในใจในจิตวิญญาณของคุณเลยคุณจะเป็นเองโดยธรรมชาติของคุณจะเป็น The Empress เนี่ยจะเป็นเองโดยธรรมชาติมีความรักความเมตตา ไม่ใช่แม้กระทั่งกับมนุษย์อย่างเดียวกับทุกสรรพสัตว์เลยก็ว่าได้คุณมีจิตใจที่มีเมตตา ให้อภัยเสมอๆแล้วก็อยากที่จะให้เขามีความสุขอยากจะให้ทุกคนมีความสุข ความใจดีความมีเมตตายึดหลักตรงนี้ไว้นะ แต่อย่าไปติดบ่วงของการที่เราแบบเอออยากให้เขา ไปทางนี้ทางนี้แต่เมื่อไม่ถึงเวลาแล้วเราจะกลายเป็นความทุกข์ไปด้วยดังนั้นก็โอเคยังไม่ถึงเวลาเขาเราก็ต้องตัด เราก็ต้องปล่อยวางเออเราก็ต้องไปต่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบเหมือนทิ้งเขาไปเลยแต่ก็ให้เขาไปใช้ชีวิตในแบบของเขา ให้เขาไปเรียนรู้ในแบบของเขาก่อน ถ้าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนเมื่อถึง เวลาที่ จำเป็นหรือถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาขอคำปรึกษาจากคุณ หรือเขาอาจจะไม่ได้ขอคำปรึกษาแต่เขาจะมองคุณเป็น เป็นเหมือนต้นแบบแม่แบบพ่อแบบให้กับชีวิตของเขา นะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเบื่อไม่ต้องไป เซ็งอะไรกับชีวิตหรอก ขอให้คุณโฟไปกับการใช้ชีวิตของตัวคุณก่อนนะ อย่าไปกังวลติดอยู่นิดเดียวนี่แหละท่านก็พร้อมที่จะให้พรดีๆกับคุณที่แม่หมอบอกไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเดี๋ยวเขาจะพร้อมไปด้วยเพียงแค่คุณอย่ากดดันถ้าคุณกดดันตัวเองเมื่อไหร่มันกลายเป็นพลังงานที่ส่งออกไปข้างนอกไปกดดันคนรอบข้างโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมาดูไพ่ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะไพ่อยากเป็นสื่อกลางอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญสองเหรียญ หนึ่งดาบ แล้วก็สามไม้เท้า เมื่อคุณได้รับพรเมื่อคุณได้รับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้เตรียมพรนี้ไว้ให้กับคุณนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือตรงนี้คุณจะได้สบายใจในเรื่องนี้ ก็ หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเก้าเหรียญหันกลับมาโฟกัสที่พลังงานของตัวเองเป็นหลัก ถ้าถ้าบางท่านบางคนนะกำลังแบบ เป็นอย่างในต้นคลิปที่แม่หมอบอกไปว่ากำลังรู้สึกเป็นห่วงคนรอบข้างคนรักคนในครอบครัวอยากจะให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ก็หันกลับมาหาตัวเองแล้วกัน หันกลับมามีสติมีสมาธิหันกลับมาสร้าง balance หันกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองหันกลับมาเอ่อ ฟูมฟักความรู้สึกของตัวเอง อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปต่อ เพื่อไปต่อเพื่อเติบโตสามไม้เท้าอะจะไปได้อีก คุณมาไกลแล้วแล้วคุณจะไปได้อีกไปได้อีกไกลกว่านี้ สร้างพลังแล้วก็สร้าง power ของตัวเองให้ชัดเจนให้มากๆคุณจะได้ช่วยเหลือคนแน่นอน แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือพลังงานดีๆก็ที่เขาจะเอ่อให้พรกับคุณเนี่ย ให้ได้ช่วยเหลือคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าพรหรือการช่วยเหลือหรือสิ่งใดๆนะจะหลั่งไหลมาตลอดเวลา คุณจะไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียว คุณจะไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียวคุณจะ มีพลังงานแห่งความรัก ความเมตตาอยู่ล้อมรอบตัวคุณคุณก็สัมผัสได้คุณก็สื่อสารได้ คุณไม่เหงาหรอกจริงๆอ่ะคุณไม่เหงาเลยคุณก็รู้ว่า มีบางสิ่งที่คอย support คุณอยู่เสมอ และการกระทำของคุณ บางครั้ง คุณทำมันด้วยความจริงใจ บางครั้งคุณทำมันด้วยความจริงใจอ่ะ ไม่ได้หวัง เรื่องผลตอบแทนอะไร แต่ ชีวิตคุณดีขึ้น ชีวิตคุณดีขึ้นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือเรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเราเราให้ด้วยใจจริงอ่ะเราทำออกไปด้วยใจจริงเรามีความเมตตาจริงๆเรามีความห่วงใยจริงๆอ่ะ มันเป็น vibration มันเป็นคลื่นพลังงาน ที่ส่งไป สู่เบื้องบน ถ้าคนเชื่อเรื่องจักรวาลเชื่อเรื่องพลังงาน คุณจะเข้าใจเลยมันเป็นความถี่มันเป็น vibration ที่ส่งเข้าไป ว่าพลังงานคุณเป็นแบบไหนคุณจะได้รับสิ่งนั้นและในช่วงนี้พลังงานแบบนั้นนะคุณแบบเหมือนเต็มเหมือนแรงมากๆอะพลังงานความรักความเมตตาพลังงานขององค์ความรู้พลังงานของทุกอย่างที่ที่มันมันเหมือน เป็นเป็นสิ่งที่คุณสะสมมาเป็นก้อนใหญ่มากๆอะ และไปเตะตา พลังงานที่ที่เหมือนเหมือนกัน เบื้องบนท่านอยากช่วยเหลือคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากช่วยเหลือคุณให้คุณไปต่อ ดังนั้นถ้ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆในเรื่องนี้ก็จง ปล่อยวางนะแล้วก็ไปต่อคุณจะไปได้ไกลกว่านี้คุณจะไปได้ไกลกว่าที่คุณเป็นอยู่ไม่ต้องท้อไม่ต้องไม่ต้องท้อไม่ต้องเบื่อไม่ต้องกังวลใดๆนะ มาให้ไพ่สำหรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ ให้ไพ่สำหรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติม ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความพรั่งพร้อม การเติมเต็ม ไพ่ใบนี้ก็จริงๆ เป็นไพ่ เป็น เป็นพลังงานของ The Empress ได้นะ เพราะว่า The Empress ก็คือความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อม อืม คุณ ดูสิ พลังงานของคุณมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นตลอดเลยอ่ะ สองใบแล้วเนี่ย แล้วก็ The Sun ด้วย จริงๆ The Sun ด้วย อืม ต้อง ต้อง ต้องให้กังวาน พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กับคุณน่ะ ไม่ใช่ จริงๆ ไม่ใช่แค่ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะ แต่แม่หมอคิดว่ามันเป็นพลังงานที่กินแบบยาวนานมากๆอ่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อม ความสุข ความสว่าง จิตเบิกบาน อิ่มเอมใจอ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่คุณแบบ ท่านให้มาให้คุณแบบใช้ในระยะแบบยาวแบบตลอดเลยอ่ะ เพราะภาชนะของคุณถึงพร้อม จิตใจของคุณมันถึงพร้อมอ่ะ คุณมีความมั่นคง คุณมีความ เขาเรียกว่าแน่วแน่ ในการเป็นตัวเอง ในการเป็น เป็นแบบเนี้ย ฉันเป็นแบบเนี้ย ฉันเป็นผู้ให้ ฉันต้องการให้ ฉันหวังดี มันจะสร้างความสุขให้กับคุณ คุณจะรู้สึกอิ่มเอมใจตั้งแต่ตอนที่คุณทำ และทุกครั้งที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณชอบ ความเป็นตัวตนของคุณ งานของคุณ การใส่ใจคนอื่นหรือใดๆก็ตาม คุณได้แล้ว คุณได้ทุกวัน เพราะมันเป็นนิสัยใจคอของคุณ เป็นจิตวิญญาณของคุณ คุณจึงได้ทุกวัน คุณจึงอิ่มเอมใจได้ทุกวันจริงๆ แม่หมอไม่แปลกใจที่คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณไปเตะตา และแบบเหมือนแสงสว่างในตัวของคุณน่ะ เปล่งประกายเข้าไปสู่เบื้องบน บนสูงไปสู่จักรวาลอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย ทำให้พลังงานต่างๆที่มีพลังงานเดียวกัน เขาส่งพลังงานดีๆให้กับคุณ ส่งพรต่างๆ สนับสนุนเกื้อกูล คุณอยากช่วยเหลือคุณ เท่าที่ เท่าที่เขาจะทำได้ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นเลย นะคะ ก็สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน คุณปรารถนาคุณตั้งใจไว้ด้วยจิตที่เมตตา ด้วยจิตที่มีความกรุณาและความหวังดี คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นตอบแทน ไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะไร้ค่ากับคนอื่น ไม่ต้องคิดเลย คุณมีคุณค่า คนที่เขายังไม่เห็นคุณค่าของคุณณตอนนี้ ก็ต้องปล่อยให้เขาไปก่อน ปล่อยให้เขาไปตามทาง ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขา แต่คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองและที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็น เทวดารู้เทวดาเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น ไม่ต้องห่วงทำดีเถอะ ใครไม่เห็นอันดับแรกเลยนะ คุณเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น เบื้องบนเห็นแค่นั้นเอง ให้รู้แค่นั้น ไวเบชั่นของคุณมันมาจากก้นบึ้ง ดังนั้นสิ่งที่คุณส่งออกไปมันคือความจริง บางทีคุณไม่ได้เฟกที่เป็นคนดีแต่ข้างในมันไม่ใช่อ่ะ ไวเบชั่นมันก็มันก็สวนทางให้คุณเฟกเป็นคนดีขนาดไหนอ่ะ แต่คุณไม่ได้ส่งความจริงไปอ่ะ ไวเบชั่นมันก็สวนทางมันก็จะได้แต่อะไรที่มันไม่ใช่ใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่แม่หมอเห็นว่าข้างในคุณเป็นแบบไหนข้างนอกคุณก็เป็นแบบนั้นอ่ะ ข้างนอกเป็นแบบไหนข้างในก็เป็นแบบนั้น และนั่นแหละคือพื้นฐานของคนดี พื้นฐานของสิ่งดีๆ พื้นฐานของพลังงานดีๆ นั่นคือคุณนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลย แล้วก็ขอให้พวกคุณมีความสุข มีความสบายใจ มีจิตที่เบิกบาน แล้วก็เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เติบโตทางโลก แล้วก็ทางธรรม ทางจิตใจเนี่ย ทางจิตวิญญาณเนี่ย ไปตลอด เติบโตไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะรู้สึกที่สุดแล้วในชีวิต ดีที่สุด มีความสุขที่สุด แม่หมอขออวยพรให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ